ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ จะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับสภาวะการของจังหวัดเชียงราย ซึ่ง ที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะคะ คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ดร.รัศมีจะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะคะ อยู่ในของส่วนของในอาคาร แล้วก็มีนอกอาคาร แต่ว่านอกอาคารเนี่ยจะค่อนข้างไป เก็บภาพ แล้วก็ทำ วิดีโอหรือว่าบรรยากาศไลฟ์สดเนี่ยน้อยมากเลยนะคะ จะอยู่ในอาคารทีนี้ ด้วยความที่เรานะคะต้องใช้ชีวิตอยู่ทั้งในอาคารนอกอาคารนะคะ ซึ่งจะพบเห็นในส่วนของสภาวะอากาศนะคะ หรือว่าลักษณะการปกคลุมด้วยฝุ่นละอองควันที่เป็นก๊าซ เผาไหม้เลยนะที่ได้กลิ่นชัดเจนนะคะ แล้วก็สภาวะที่มันปกคลุมจนกระทั่งแดดแสงแดดเนี่ยลดลง แล้วก็การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ลดลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์เรียนรู้นะคะ ด้านพลังงานไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์นะคะโซลาร์เซลล์โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียงเพาเวอร์เซอร์วิสหรือว่าในส่วนของที่สภาพอากาศโดยรอบ นะคะรวมถึงที่เรากำลังสร้าง ในส่วนของอาคารเล็กๆนะคะ เป็นอาคารน็อกดาวน์เหล็กกัลวาไนซ์ที่เรายกโครงสร้างจากจังหวัดพิษณุโลกมานะคะที่เป็นอยู่ในพื้นที่ของไร่พอเพียงเวียงเชียงรุ้งนะคะ ซึ่งได้ปักหมุดลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอการยืนยันแอปพรูฟจากตำแหน่งของ Google นะคะ ซึ่งในพื้นที่นี้ก็จะมีร้านในส่วนของร้าน โซลาร์เซลล์นะคะ โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียงวัสดุคือ ร้านพอเพียงเวียงเชียงรุ้งโซลาร์เซลล์นะคะเพราะ ว่าต้องการให้มันสอดคล้องกับชื่ออำเภอนะคะ แล้วก็ชื่อของบริษัทคือพอเพียงนะคะ แล้วก็เราก็ตั้งชื่อว่าโอเคเป็นพอเพียงเวียงเชียงรุ้งนะคะ โดยเป็นไร่ของคุณพ่อนิคมศรีเทียนแก้วนะคะ เป็นสวนหรือไร่ก็ตามนะคะ ก็คือมีทั้งพื้นที่บนเนินเขานะคะ ที่เป็นสวนผล
จริงๆสระมันจะมีความเขียวนะคะ ยังน้ำยังเยอะอยู่ นี่ขนาดน้ำหายไปพอสมควรนะ จากการไหลลงที่นานะ
ไม้นะคะ แล้วก็จะมีที่ราบนะคะ ซึ่งก็จะปลูกต้นกล้วย แล้วก็มีในส่วนของสระน้ำเลี้ยงปลานะคะ มีทั้งสองบ่อ แล้วก็มีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์แบบรถสูบน้ำเคลื่อนที่นะคะ ปั๊มสูบน้ำแบบปั๊มจุ่มนะคะท่อ 2 นิ้วนะคะ เคลื่อนย้ายได้หมดนะคะรดน้ำต้นไม้ที่เป็นต้นกล้วยต้นไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็สูบน้ำเข้าอีกสระหนึ่งแล้วก็จะมีปั๊มชักที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า brushless นะคะ แล้วก็ติดตั้งมาใช้มาทั้งหมด 3 ปีนะคะ เข้าปีที่ 4 แล้วนะคะ แล้วก็ส่งขึ้นลาดเนินเขา แล้วก็พื้นที่ 7 ไร่ มันก็เลยทำให้เป็นสวนผสมผสานนะคะ ที่มีมะพร้าว มีลำไย มีส้มโอ เป็นมะพร้าวน้ำหอมเนาะ แล้วก็จะมีขนุน มัลเบอรี่ มีเล็กน้อยนะคะ มีต้นกล้วยที่เยอะหน่อยนะในตอนนี้มีต้นไผ่อะไรอย่างเงี้ย มีผลไม้หลายอย่างนะคะ ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ว่าศูนย์เรียนรู้นะคะ หรือเป็นศูนย์ฝึกอบรมด้านพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตรไร่พอเพียงเวียงเชียงรุ้งนะคะ ที่เราไม่อยากใช้คำว่าศูนย์เรียนรู้มันก็จะซ้ำซ้อนกับที่อื่น ก็เลยใช้เป็นศูนย์ฝึกอบรมเพราะเน้นเป็นการฝึกอบรมการเรียนรู้นะคะ โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียงเพาเวอร์เซอร์วิสนะคะ สวัสดีค่ะ